ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มาเข้าครัวกับแม่ครูเด้อค่ะ
<laughs> รู้จักว่าเฮ็ดหยังให้ปู่กินเนี่ย อันนี้คือ ยอดพร้าวเนาะค่ะยอดบักพร้าวเด้อค่ะเด้อแล้วก็ผักหวาน ไข่มดแดงสิแกงไข่มดแดงสู่ปู่กินเนาะค่ะมื้อนี้ ฟ้าวยากค่ะมื้อนี้หลายอย่างเนาะค่ะที่แม่ครูเฮ็ดเนาะค่ะเทิงไป ถวายเนาะค่ะพวงมาลัย ทางวัดปู่เททองเนาะค่ะเพิ่งจะเสร็จเนาะค่ะมาก็ไปซื้อผลไม้ค่ะ ผลไม้9อย่างน้องหญิงขับรถอย่างเดียวมื้อนี้ เนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ขับรถอย่างเดียวสงสัยปู่จะให้รางวัลอยู่เนี่ย
ใช่สงสัยปู่จะให้รางวัลอีก
<laughs> ทำงานดีปู่มีรางวัลปู่ว่าแม่นบ่น้องหญิง
<laughs> แม่นค่ะ
<laughs> ค่ะ นี่ล่ะแม่ก็แม่ครูเฮ็ดกินค่ำๆบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามื้ออื่นถ้ารับโชคเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะอันนี้คือแกง ยอดพร้าวเนาะค่ะใส่น้ำยานางพร้อม แล้วก็มีไข่มดแดงเห็นบ่ไข่มด ซื้อมาเกือบโลนะคะ
นี่ก็ค่ะไข่มดแดง
นี่คือไข่มดแดง เห็นบ่ค่ะอย่าหลุดมือเด้อ เพราะว่ายามมื้อแลงเนาะค่ะมันสิมืดๆจักหน่อยนี่ อันนี้คือผักหวานเนาะค่ะมีผักหวาน ค่ะ เดี๋ยวจัดการ ผักหวานก็เด็ดเอาแต่ยอดมันก่อนค่ะ ผักหวานแล้วก็ใส่ผักอีตู่พร้อม แกงอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะให้ปู่กินมื้อแซ่บๆใจเย็นๆแล้วก็มีก้อย สิก้อยไข่มดแดงนำเด้อน้องหญิง
ค่ะโอ้เป็นตาแซ่บนะคะ <laughs>
เดี๋ยวรอก้อยไข่มดแดงปู่สันแล้วเราจั่งกินแล้วก็สิไปถามปู่ตั่วว่าแซ่บบ่ เฮ็ดอาหาร บ้านๆเนาะค่ะอาหารพื้นบ้านเนาะค่ะ นี่ผักหวานก็เด็ดเอายอดมันเนาะค่ะ ผักหวานงามอยู่ แม่ครูไปตลาดมื้อนี้ ซื้อผักหวานมาแกงนะคะ หม้อกำลังฟด กำลังได้ที่ เอายอดตาลเอายอดพร้าวลงก่อนค่ะ ยอดมะพร้าวลงก่อน แล้วก็ตามด้วยไข่มดแดงไปหาซื้อน่องงัวอยู่สงสัยปู่อยากกินน่องงัว <laughs> ไปแล้วบ่มีค่ะบ่ได้ไปตลาดทางไกลค่ะเดี๋ยว มื้อหน้าเนาะค่ะสิได้ไป
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มันฟ้าวมันด่วนมันเฮ็ดงานหลายอย่างค่ะมันจวดจ้อหม้อไก่เนาะค่ะเทิงถวายบายศรี บายศรีนำค่ะมื้อนี้มันหลายอย่าง แม่ครูก็เลยฟ้าวเนาะค่ะ เทิงไปหาซื้อผลไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอชม รอชิม ว่าหน้าตาสิเป็นตาแซ่บบ่แม่ครูเฮ็ด
นี่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไข่มดแดงใส่ นี่ก็ค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้คือไข่มดแดง ใส่หมดเลย อันก้อยตั้งหากโอ้โห กินไข่มดแดงล้วนๆตัวปูเอาไว้ถ้าก้อยนำ เป็นตาแซ่บค่ะคุณ อ๋อใส่ล้วนๆเลยปูใส่ให้ปูกินพิเศษเลยมื้อนี้เพราะว่าฝันคิวเนาะแม่ครูฝันคิว
ฝันเห็นไข่มดแดงนะคะ
แม่นอีหลีเนาะโอ้ยคิดพอแล้วบัดนี้ไปกับน้องหญิง ได้ไข่มดแดงโอ้คิวอีหลีปูแสดงว่าปูเสียรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ปูเสียให้โชคแม่นอีหลีเนาะน้องหญิงน่ะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะได้ไข่มดแดงแล้วค่ะ
มันพวกแน่แล้วแม่ครูเป็นหยังมื้อนี้คือไปซื้อไข่มดแดงมาซั่นว่า ตำพริกใส่สักหน่อย ตำพริกใส่จัก 4-5 เม็ด ตำบ่โดน แม่ครูเฮ็ดกับข้าวเร็วค่ะ
รุ่นนี้ยืนไกลมาได้ค่ะโคมเขาตา
พอแล้วอย่าตำแหลกแล้วสิเผ็ดปูอะ จะเอาเผ็ดนะเราว่า ก็เป็นตาแซ่บ เอาพริกใส่น้ำแล้วค่ะเด้อ นี่ค่ะเบิ่งโฉมหน้าเด้อค่ะ ไข่มดแดงพี่เลือกมึงไข่มดแดงครึ่งกิโลใส่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะตั้งหากซื้อตั้งหากมีตั้งหาก เสียบปูได้กินแต่ไข่มดแดงปูสิมีแนวเว้าเลย น้องเย็น
มีแน่นอนค่ะ
ถ้าพ่อแม่นล่ะแม่เนาะ
ค่ะ
เป็นยังแม่ครูว่า คุณพี่สงวนเพิ่นไป แง่มาพิเศษเลยมาให้ปูมื้อมึงดู อันนี้ใหม่ๆสดๆเนาะค่ะนี่ค่ะ ไปแง่เองเนี่ยอันนี้คือพี่หงวนเนาะค่ะเสียหงวน <laughs> เสียหงวนกับพี่นางเพิ่นไปแง่อันนี้สิก้อยปูเด้อค่ะ สวย เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ น้องหญิงน้ำลายอย่าโยดใส่เด้อบ่แม่นพ่อใหญ่ยิ้ม ห้ามน้ำลายไหล3หยด <laughs> เฮ็ดกับข้าวบ่แน่เด้เพราะว่าบางเทื่อบางทีน้ำลายหยดปูว่า
สมปากเลยค่ะ
หน้าตาดูค่ะ
สมปากมันบ่ค่ะ
หน้าตาเป็นไงคะ
ปาดเป็นตาแซ่บ
มึงดู ดูนะ อันนี้คือผักหวานเลยค่ะเฮ้ยเข้าท่าปู ถูกใจปูหลาย แกงใส่ยอดพร้าวเนาะค่ะ ใส่ยานางพร้อมโอ้เรียบร้อย
พิเศษใส่ไข่ด้วยค่ะรุ่นนี้
<laughs> ไข่มดแดงล้วนๆแล้วก็ก้อยแล้วค่ะเรียกก้อยไข่มดแดงนี่แม่ครูสิจัดการก้อยไข่มดแดง อาหารอีสานบ้านเฮา นี่ก้อยไข่มดเนาะค่ะ อันนี้คือสูตรก้อยไข่มดแดง
ข้าวคั่วเด้อค่ะใส่ข้าวคั่ว
ไม่ใช่คั่วค่ะ อันนี้คือพริกแล้วค่ะพริกป่น อันนี้ใส่พริกนะคะ นี่คือพริกใส่หลายบ่ได้ปู่เลาสิจ่มว่าเผ็ด ผงชูรส ค่ะใส่ผงชูรสเนาะค่ะ ผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า ปลาร้าแม่ผ้าทองผ้าทองอร่อยมากปลาร้าเพิ่นฝากมาเนาะค่ะ
ค่ะ
ร่วมมาเป็นลังเด้อคุณแม่น้อยค่ะเพิ่นเอามาร่วมบุญเนาะค่ะอันนี้คือผักหอมเด้อค่ะ ใส่หอมลงไป โอ้ยเขาทาหอมอีกค่ะหอมมากเลย
กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ
<laughs> เริ่มสิหิวแล้วบ่น้องหญิง เริ่มจะหิวแล้วเดี๋ยวจัดปูเอ้ยมื้อนี้มีแต่ไข่ปูไข่ล้วนๆเลยเด้อ โอ้เขาทามีกับแกล้มพร้อมมื้อ มีแนวแก้พร้อมเด้อปูเด้ออาหารพื้นบ้านเนาะค่ะก้อยไข่มดแดงมึงดูค่ะ มีแต่ไข่ตึงๆค่ะ
<laughs> กลิ่นข้าวคั่วตีดังแล้วค่ะ
เออเริ่มสิหิวข้าวแล้วเนาะค่ะ
หอมหลาย
<laughs> แม่ครัวคือกัน <laughs> เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ชิมมันกันเด้อปูเด้อ พอดีเลยค่ะ บ่ต้องเฮ็ดให้เข้มหลายเด้อค่ะเด้อไข่มดแดง
<laughs> ค่ะ
ไปบัดนี้น้องหญิง จัดเตรียม อันนี้คือแกง ไข่มดแดงเนาะค่ะเนี่ย ขอทาเป็นจะแซ่บ โอ้ยไข่มดแดง แตกบ่ มันคือบ่ถอดออกกัน นี่นะคะ ไข่มดแดงเดี๋ยววันนี้ก็ตักแกง ผักหวานเนาะค่ะโอ้แม่ครัวเหี่ยแตกเลยค่ะ เหี่ยแตกแต่ว่าห้ามน้ำลายโยดใส่ปู เพราะว่าถือกินมันหอมเนาะค่ะไข่มดแดง <laughs> ไข่มดแดง ตักสองถ้วย เอาถ้วยมาอีกน้องหญิง เออปูกินแข็งๆเลย เมนูวันนี้ เดี๋ยวจัดไป FC อยู่บ้านก็สิว่าโอ้ยขึ้นฮอดบ้านเด้ สิไปกินแกงไข่มดแดงเด้เนาะเดี๋ยว ไข่มดแดงล้วนๆเลยค่ะเนี่ย ใส่ยานางพร้อมเนาะค่ะ มีแต่สมุนไพรเลยปู่ ปราศจาก ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเป็นแลง วันที่28เนาะค่ะ ส่งท้ายเดือน เนาะค่ะเดือน กุมภา ต้อนรับเดือนมีนาคือวันที่1เนาะค่ะแม่ครูก็ สินิมนต์ปู่เด้อค่ะอานิมนต์นำกันนะคะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ นิมนต์ปู่ภูมิปู่ตาเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองมื้อนี้ผู้ขาหาข้าวปลาอาหารให้ปู่กิน มีของหวานของคาวปู่มี แกง ยอดพร้าวเนาะค่ะใส่กับไข่มดแดงแนวปู่มักล่ะเทิงก้อยไข่มดแดงนิมนต์อัญเชิญเด้อปู่เด้อแล้วก็โผดภายลูกหลานสายบุญให้มีโชคมีลาภมีแหนมแล้วก็มีเทิงหมักปางเนาะค่ะเพิ่นร่วมเพิ่นฝากมาได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อหาให้ปู่กินแล้วค่ะสาธุสาธุให้ลูกหลานโชคหมานเด้อปู่เด้อ กินแล้วก็ บอกตรงๆเด้อปู่เด้อมื้ออื่นมื้อโชคมื้อหมานอย่าปล่อยให้ลูกให้หลานอึดอยู่อึดกินเด้อปู่เด้อลูกหลานก็บ่ให้ปู่อึดอยู่อึดกินคือกัน อัญเชิญนิมนต์ค่ะนี่ค่ะ คือ ก้อยไข่มดแดงเนาะแมงลง อันนี้คือก้อยไข่มดแดงค่ะสดๆค่ะ เพิ่นแย่มามื้อนี้ อันนี้ก็คือ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่ยอดพร้าวนะคะให้ปู่กินทั้งส้มนะคะเครื่องดื่มนิมนต์อัญเชิญปู่กินอิ่มแล้วจังคุยกัน <laughs> จังสิไปขอรางวัลจากปู่มื้อนี้ ให้น้องหญิงนำเด้อน้องหญิงเข้าครัวพร้อมได้ปู่นี่ขับรถมืดมื้อเอาพวงมาลัยไปถวาย98พวงเนาะน้องหญิง
ค่ะ
แล่นมืดมื้อมื้อ <laughs> ซื้อผลไม้นะคะบ่ทันได้จัดขึ้นนะคะผลไม้9อย่างพรุ่งนี้ กล้วยเก้าหวี อันนี้ทั้งกล้วย เขาจังเอาขึ้นไป